อ๋อ สวัสดีครับวันนี้พบกับไลฟ์สดของร้าน G Superbike นะครับเราก็ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีอำเภอเมืองนะครับ ถ้าใครไปไม่ถูกก็ search Google Map ได้นะครับว่าเฮงมอเตอร์หรือว่ามอไซค์เฮงมอเตอร์มอไซค์มือสองหรือว่า G Superbike นะครับก็จะขึ้นมาที่นี่เลยนะครับก็วันนี้นะครับเป็นคิวของเจ้าสกูตเตอร์ตัวใหญ่ Forza สามร้อย เอ บี เอส ตัว สองพันสิบสาม นะครับก็คือตัวแรกนะครับลูกค้าตัวนี้ น้ำมันเครื่อง กองไส้กรองยางเยิงผมเช็คหมดแล้วดีหมดทุกอย่างผ้ามุงผ้าเบรกนะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับถ้า ถ้าสะดวกนะครับแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยแล้วก็คันนี้นะครับดาว พอประมาณแต่ผ่อนถูกมากๆนะครับผ่อนแบบถูกกว่าเวฟร้อยสิบ ไอ อีกนะครับ ก็ผ่อนแค่สามปีสั้นๆมาเดี๋ยวผมพาชมคันนี้นะครับเป็นสีขาวมุกเดิมจากโรงงานแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ชิ้นสี สวย ดีนะครับอาจจะมีเก็บสีมาบ้างบางชิ้นนะครับสีนะครับก็เป็นสีขาวมุกนะฮะ สวยมากๆเงาวับนะครับไฟเป็นไฟโคมโปรเจคเตอร์นะครับแต่งนะครับเดิมส่งแต่งนะครับส่งเปลี่ยนไส้ข้างในเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดูนะฮะ เปิดสวิตช์มาปุ๊บไฟ เขาเรียกอะไรซีเนาะเขาเรียกอะไรไฟโปรเจคเตอร์ติดก่อนเลยนะครับแล้วก็ปิดได้เปิดได้นะครับ วงแหวนตรงนี้ไม่รู้ติดหรือเปล่าต้องลองสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวดูสตาร์ทเครื่องให้ก่อน ไฟสูง อ๋อก็ก็คือดวงเดียวกันเนาะ นะครับของแต่ง ก็จะมีไฟมีชิวสูงชิวโด่งเนาะยาง ไอ อาร์ ซี เหลือเยอะนะครับแกนโช้คสวยดีรถไม่มีชนนะครับปั๊มจานดิสสาม pot ของนิชชินนะครับตัวนี้มีระบบ combine brake มาให้ด้วยนะครับถ้าถ้าเบรกล้อหลังมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยเบรกล้อหน้าด้วยนะครับลูกค้าจานสวยดีนะครับไม่มีอะไรกาดระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ รังผึ้งนะครับต่างๆยัง ยังพอใช้ได้นะครับไม่ล้มเยอะมากนะครับตามอายุการใช้งานของรถเนาะก็แต่แผงคอสวยมากๆนะครับลูกค้าไม่มีบุบหรือว่า ตามมดตามแมวหรือว่างอใดๆนะครับหน้าตรงปล่อยมือได้นะครับ ต่อมาที่ฝั่งนี้นะครับ ของแต่งก็จะเป็นไฟวัดโวลต์นะครับลูกค้าเปิดไฟคุณใจมาปุ๊บก็ติดละสิบสอง สิบเอ็ดจุดเจ็ดสตาร์ทแล้วจะอยู่ที่สิบสามกว่านะครับ แล้วก็อุณหเขาเรียกอะไรนะอันเนี้ย อัตราสิ้นเปลืองกิโลต่อลิตรวิ่งทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็เวลานะครับเวลาปัจจุบัน ปรับเป็น trip A trip B กลับวิธีกลับมาวิธีทั้งหมดเนาะ ตัวบนไม่สามารถปรับได้ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีไฟเตือนน้ำมันกีน้ำมันน้ำมันเครื่อง แล้วก็ไฟหัวฉีดไฟสูง แล้วก็ไฟเตือนให้เปลี่ยน น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ไฟ เอ บี เอส นะครับ เพราะตัวนี้มีระบบ เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นการวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ความเร็วนะครับ รอบ แล้วก็ความร้อนของเครื่องนะครับ จะอยู่ประมาณขีดกลางๆนะครับ โอเค กระจกเดิมมีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดเปิดไฟหน้านะครับ พวงกุญแจนะครับ สวย ตัวนี้มีกุญแจสองดอกมั้งเนี่ย หรือดอกเดียว ทั้งหมดเปิดตรงนี้หมดเลยนะครับ ลูกค้ากล่องมันจะเป็นกล่องเปิดควบคุมที่ตรงนี้หมดเลย ฝา เติมน้ำมันไม่ต้องลงจากเบาะแล้วก็เปิดเบาะนะครับ เบาะขนาดใหญ่เก็บหมวกกันน็อกได้สองใบนะครับ ตัวเนี้ย สายทัวริงชอบเอาไปแช่เครื่องดื่มกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะแช่อะไรก็คือเอาฟอยล์นะครับรองแล้วก็น้ำแข็งเทแช่ได้เลยนะฮะตัวนี้เพราะว่า U-Box แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้มันอยู่ด้านล่างนู้นนะครับ ไม่สามารถที่น้ำที่จะเข้าไปได้ คือเข้าไปยากครับลูกค้า แล้วก็ท่อเดิมท่อเดิมผ่านะครับคันนี้ สี อาร์มตรงนี้มีการเก็บสีมานะครับทำสีมาเป็นสีน้ำตาลไทเทเนียมนะครับยางหลังยังสวยอยู่ไม่มีบวมใดๆนะมาแล้วก็พวกเครื่องพวกอะไรก็สวยดีนะครับ ไม่มีร่องรอยของการรื้อเครื่องใดๆนะครับ ก็ น้ำมันได้ถ่ายไปแล้ว แล้วก็ไฟหลังเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ นี่ สวยดีนะครับ หลอดเบรกไฟเบรกเป็นหลอดไส้นะครับ แล้วก็ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายอุทัย นะครับ ทะเบียนสวยสองเก้าเก้าเก้านะครับผม ก็ป้ายไม่ชอบเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้เป็นแหลกกล่องนะครับ ก็ติดไปอย่างนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่จะไปใส่กล่องข้างหลังนะครับ ก็ยึดน็อตได้เลยนะฮะ โช้คหลังสวยดีไม่มีเยิ้มนะครับ แข้งสวยดีนะฮะแฮนด้าตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นกองเป็นพลาสติกนะครับ ครอบอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้รุ่นนี้เป็นเหล็กแล้วเหรอ อ๋อโทษทีนะลูกค้า รุ่นนี้เป็นเหล็กแล้วนะฮะ รุ่นก่อนนะรุ่นรุ่นประมาณ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะครับ จะเป็นฝาครอบพลาสติกเหล็ก ครอบจากครอบพลาสติกกับเหล็กอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กคือเพียวเลยนะฮะ อาจจะเป็นการพัฒนานะครับ ก็ พักเท้าพักเท้าก็เหมือนกันนะครับ ขาตั้งลงเครื่องดับเหมือนกันไม่ไม่เอาขึ้นเครื่องไม่ติดนะครับลูกค้า โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง เครื่องเงียบนะครับ เงียบดี คลัตช์สายพงสายพานเงียบดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับราคานะครับคันนี้อยู่ที่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ รุ่นนี้ลูกค้าหาเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยมีเข้ามาผมก็ไม่ได้กะเกณฑ์ว่าราคาจะต้องเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วแต่ว่ารถมันปีอะไรนะครับสภาพประมาณไหนราคาที่ได้มาประมาณเท่าไหร่ไม่มีเล้งที่ว่าตายตัวว่ารุ่นนี้ต้องเท่านี้นะครับได้มาถูกก็ขายถูกคันนี้นะครับเปิดอยู่ที่เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น
ห้าพัน
ห้าพันบาทใช่ป่ะเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับดาวลูกค้า
เจ็ดห้าเก้า
ใช้ราคาเงินดาวอยู่ที่หมื่น หมื่นเท่าไหร่หมื่นห้าเก้าร้อยอ่ะหมื่นห้าเก้าร้อยนี่คือก็ถือว่า
หมื่นหก
ไม่ ไม่เอาหมื่นหกอะแหละร้อยหนึ่งหมื่นหกก็ถือว่าไม่แพงไม่ถูกมากเกินเกินไปแต่รับรองว่าราคาผ่อนถูกแน่ๆสองพัน สี่ร้อยกว่าๆนะครับสี่ปีเอ้ยโทษทีสองพันสี่ร้อยกว่าๆสามปีสาม สามสิบหกงวดหรือว่าจะผ่อนสี่ปีก็ได้อยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆ สองพัน ไม่ถึงร้อยนะครับลูกค้าลองเลือกดูนะครับไฟแนนซ์ก็เอกสารง่ายบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านคนค้ำคนหนึ่งแค่นั้นเอง คนค้ำไม่ต้องแล้วเหรอคนค้ำไม่ต้องนะครับแล้วก็บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแค่นั้นจบขอให้มีงานทำนะครับจังหวัดไหนก็ออกได้นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ว่าลูกค้าต้องต้องต้องเช็คไฟแนนซ์ที่ไหนนะครับไฟแนนซ์ค่อนข้างง่ายนะครับถ้าผ่านไฟแนนซ์ที่นู่นผมทำเรื่องโอนรถ ก็ส่งรถได้เลยนะครับต่างจังหวัดส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับภาคใต้ก็ส่งรถฟรีนะครับล่าสุดไป หนองคายเนาะก็ก็ก็ฟรีไปให้ลูกค้าแล้วนะฮะโอเคโอเคมาจากคันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับขอจบไลฟ์สดการรีวิว Forza สามร้อย เอ บี เอส ปี สองพันสิบสาม ไว้เพียงเท่านี้นะครับลูกค้าขอบคุณครับ